สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน่าสนใจในพุทธศาสนาครับ ทั้งสัญลักษณ์ ความเชื่อ ปาฏิหาริย์
ค่ะ
เกร็ดต่างๆ ที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องแรก เรื่องสัญลักษณ์เนี่ยแหละ
ครับ อย่างเรื่องการให้ความสำคัญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่างพระพุทธรูป พระธาตุ ต้นโพ
ใช่ค่ะ คือในบ้านเราอาจจะคุ้นว่าเอ่อพระพุทธรูปสำคัญสุด แต่ข้อมูลนี้บอกว่าที่ศรีลังกาเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นอันดับแรกเลย
อ๋อ เพราะว่ายังมีชีวิตอยู่
ประมาณนั้นค่ะ คือเป็นมุมมองที่ต่างออกไป น่าคิดเหมือนกันนะคะ
น่าคิดจริงครับ แล้วเรื่องต้นโพเองล่ะครับ เห็นว่ามีรายละเอียดน่าสนใจ
อืม ใช่ค่ะ คือจริงๆคำว่าโพเนี่ยไม่ใช่ชื่อพันไม้นะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แต่หมายถึงต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าประทับแล้วตรัสรู้ โพคือตรัสรู้นะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ส่วนชื่อพันไม้จริงๆ คืออัสสัตถะในภาษาบาลี
แปลว่า ถ้าพระพุทธเจ้าองค์อื่นตรัสรู้ใต้ต้นไม้อื่น ต้นนั้นก็เรียกต้นโพได้
ถูกต้องเลยค่ะ อย่างพระพุทธเจ้ากัสสปะตรัสรู้ใต้ต้นไทร ต้นไทรยุคนั้นก็คือต้นโพ
หูเพิ่งรู้เลยนะครับเนี่ย
แล้วต้นโพที่พุทธคยาปัจจุบันนี้ก็เอ่อเป็นหน่อรุ่นที่สี่แล้วนะคะ
รุ่นที่สี่แล้วล่ะครับ
ค่ะ ต้นที่เก่าแก่สืบสายตรงจริงๆน่ะอยู่ที่ศรีลังกาที่อนุราธาปุระ
อ๋อ ที่พระนางสังฆมิตตาเถรีนำหน่อไปปลูก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการนำหน่อจากศรีลังกากลับมาปลูกในไทยด้วย ที่วัดมหาธาตุ วัดสระเกต วัดสุทัศน์ก็มีค่ะ
ครับผม จากเรื่องต้นโพก็นำไปสู่เรื่องที่เอ่ออัศจรรย์ขึ้นไปอีกอย่าง เรื่องปาฏิหาริย์การเดินเจ็ดก้าวตอนประสูติ
อ๋อ เรื่องนี้ก็มีการตีความสองแบบหลักๆนะคะ
ครับ
แบบแรกก็คือปุคลาธิษฐาน คือเชื่อว่าเกิดขึ้นจริงตามนั้นเลย
เดินได้เจ็ดก้าวจริง
ค่ะ กับอีกแบบคือธรรมาธิษฐาน มองเป็นสัญลักษณ์
ๆ สัญลักษณ์หมายถึงอะไรครับ
อาจจะหมายถึงผู้ช่องเจ็ดคือธรรมะเพื่อการตรัสรู้เจ็ดอย่าง หรืออาจจะหมายถึงการเผยแพร่ศาสนาไปเจ็ดแคว้นอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม การตีความเชิงสัญลักษณ์นี่ก็มีในเรื่องอื่นด้วย อย่างลักษณะมหาบุรุษ สามสิบสอง ประการ
ใช่เลยค่ะ ที่อยู่ในลักษณะสูตรที่บอกว่าลักษณะทางกายเชื่อมโยงกับบุญเก่า อย่างผิวละเอียดเพราะเคยถวายผ้าดี
ครับครับ
ซึ่งก็มองได้ว่าเป็นกุศโลบายนะคะ คือเป็นวิธีสอนให้คนทำความดีนะคะ
เข้าใจครับ แล้วเรื่องพระบรมสารีริกธาตุล่ะครับ อันนี้ก็มีเรื่องราวเยอะเหมือนกัน
ค่ะ ตั้งแต่การแบ่งพระธาตุหลังปรินิพพานแล้วพระเจ้าอชาตศัตรูรวบรวมไว้
แล้วพระเจ้าอโศกมหาราชก็นำไปประดิษฐานทั่วชมพูทวีป
ที่ว่ากันว่า แปดหมื่นสี่พัน แห่ง ตัวเลขนี้เอ่มก็อาจจะหมายถึงจำนวนมากก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะๆ
แต่การพิสูจน์พระธาตุในปัจจุบันนี้อาจจะยากกว่าการสืบสายต้นโพนะครับ
อันนั้นก็ใช่ค่ะ เพราะต้นโพยังมีหลักฐานทางพฤกษศาสตร์ แต่พระธาตุนี่ อืม แต่ในวิดีโอก็มีเล่าประสบการณ์ส่วนตัวที่น่าทึ่งนะคะ
อย่างเรื่องพระธาตุเสด็จมาเพิ่มเอง
ค่ะ จาก ห้า เป็น เจ็ด องค์ หรือเสด็จหายไปจากผอบที่ปิดสนิทเลยก็มี
โห ฟังแล้วก็ขนลุกเหมือนกันนะครับ
หรือเรื่องพระเกจิอย่างหลวงพ่อจรัญที่ท่านทราบเรื่องในวัดผ่านเอ่อท่านเรียกว่าแม่กะหลง
แม่กะหลง
ค่ะ หรือการสื่อสารทางจิตกับพระอาจารย์ที่อยู่ไกลๆ ก็มีเล่าไว้ค่ะ
ครับ ก็น่าทึ่งดี แล้วก็มีอีกเรื่องที่เด่นมากในคลิปนี้คือเรื่องพญานาค
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะที่ศรีลังกาที่วัดกัลยาณี มีการบูชาพญามณีอัคคินาคราช ซึ่งแปลกมากสำหรับศรีลังกา
ปกติศรีลังกาไม่เน้นเรื่องนาคเหรอครับ
ไม่ค่อยค่ะ แต่ที่นี่มีตำนานว่าพระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาห้ามทัพพญานาคสองตนรบกัน
จุโลธรกับมโหธร
ค่ะ แล้วก็มีประสบการณ์ส่วนตัวของผู้เล่าที่ไปขอพรพญามณีอัคคินาคราชนี่แหละค่ะ
เล่าว่าขอพรให้ญาติที่ป่วยมะเร็ง
ค่ะ ให้รับคีโมได้โดยไม่แพ้รุนแรง แล้วก็ดีขึ้นจริง ๆ ตามที่ขอ
อืม
หรืออีกเรื่องคือช่วยผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ฝันเห็นพญานาคจากเชียงแสนมาชวนไปอยู่ด้วยบ่อยๆ
ครับ
ก็ไปอธิษฐานกับพญามณีอัคคินาคราชให้ช่วยสื่อสาร แล้วผู้ใหญ่ท่านนั้นก็ไม่ฝันอีกเลย
เป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาจริง ๆ นะครับ และมีบรรยายลักษณะพญานาคที่เห็นในนิมิตไว้ด้วย
ค่ะ ตามที่พระอาจารย์สุมาณาเล่าบอกว่าตาดุเหมือนแมว หรือเป็นขีดขีด คิ้วเข้ม ใส่ชุดขาวมีไฝ
มีลักษณะพิเศษด้วยนะครับตรงนิ้วโป้ง
ใช่ค่ะ นิ้วโป้งงอกซ้อนกัน ซึ่งผู้เล่าตีความว่าลักษณะนี้อาจจะบ่งชี้ว่าเอ่อไม่ใช่เทพชั้นสูง เพราะเทพเชื่อกันว่าไม่มีลักษณะบกพร่อง
น่าสนใจครับพอพูดถึงเรื่องตำนานคำสอนบทสวดก็โยงไปเรื่องภาษาบาลีได้เลยนะครับ ที่ว่าต้องระวังเรื่องการสวดผิด
สำคัญมากเลยค่ะ เพราะถ้าสวดผิดนิดเดียวความหมายเปลี่ยนไปเลย
มีตัวอย่างไหมครับ
มีค่ะ อย่างคาถาอาราธนาธรรมที่บางทีสวดกโตอัญชลีอันทิวรัม ถ้าแยกคำผิด มันจะแปลว่าผู้มีความมืดบอด
อ้าว
แต่ที่ถูกคือกตัญชลีอนาทิวรัม แปลว่าผู้ประนมมือผู้ไม่มืดบอดอย่างประเสริฐคือหมายถึงพระพุทธเจ้า
คนละเรื่องเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ หรือศีลข้อ สาม ที่สวดติดกัน กาเมสุมิจฉาจารา อาจจะฟังเหมือนประพฤติผิดดีในกาม
ครับครับ
แต่จริงๆ คือกาเมสุมิจฉาจารา เว้นวรรคให้ถูก แปลว่า ประพฤติผิดในกามทั้งหลาย
โห ต้องระวังจริง ๆ ครับ การเข้าใจความหมายนี่สำคัญมาก
ค่ะ แล้วก็มีอุปมาเรื่องธรรมะต้นน้ำกับปลายน้ำที่น่าสนใจนะคะ
ครับ ต้นน้ำคือแก่นแท้
ใช่ค่ะ ธรรมะบริสุทธิ์ ส่วนปลายน้ำก็คือแนวปฏิบัติ ความเชื่อ พิธีกรรม ที่อาจจะเข้าถึงง่ายกว่า แม้บางทีอาจจะดูเหมือนงมงายไปบ้าง
เหมือนเป็นประตูให้คนเข้ามาสนใจศาสนา
ค่ะ ก็มีมุมมองแบบนั้นว่าการปฏิบัติที่ปลายน้ำแม้ถูกวิจารณ์ แต่ก็อาจจะเป็นอุบายชักนำคนให้ค่อยๆ ขยับเข้าหาต้นน้ำได้
เป็นมุมมองที่น่าสนใจครับ ไม่ได้ตัดสินว่าอะไรผิดอะไรถูกซะทีเดียว
สำคัญคือการมีสติ วิจารณญาณ ไม่ยึดติดแค่เปลือกนอก แล้วก็พยายามเข้าหาแก่นแท้
ครับผม
ก็อาจจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูนะคะว่า เออในเรื่องความเชื่อศรัทธา ปาฏิหาริย์ประสบการณ์ส่วนตัวพวกเนี้ย เราจะหาสมดุลระหว่างการเปิดรับความเป็นไปได้ที่เหนือธรรมชาติ กับการยึดหลักเหตุผลและแก่นธรรมคำสอนจริง ๆ ได้ยังไง
หรือว่าทำไมเรื่องราว สัญลักษณ์ ตำนานเก่าแก่เหล่านี้ ถึงยังทรงพลังดึงดูดใจคนมาได้จนถึงทุกวันนี้ ก็น่าคิดนะครับ